ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Jungle Delight นะคะ <laughs> วันนี้เรามาเล่นเกม Jungle Delight นะคะเพื่อนในเว็บ Superslot นั่นเองนะคะ ขอเลือก bet ไปเลยที่ 20 บาท กดแบบ auto 30 ครั้งนะคะสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของสมายเป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะ ก็ขอฝากติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ โอ้โห นึกว่าจะเข้านะ กดทีเดียวเข้าเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคนก็เป็นไปได้นะสำหรับใครที่อยากดูคลิปนั้นนะคะก็สามารถไปดูกันได้นะ มากดแบบสูตร auto นะคะ จะใช้ได้ผลอะไรยังไงนะทุกคน โอ้โห scatter มาแล้วจ้า กดไปไม่กี่รอบเองนะ เมื่อกี้เราตั้ง auto ไป 30 รอบนะคะทุกคน โอ้โห เข้าแล้วนะ ได้มา8 free game นะคะ ยังไงสับปะรดมา ยังไง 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 นี่ เกมนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะทุกคน65 บาท จัดมานะคะ จัดมาเลยนะ 16 บาทเข้ามานะคะ กับ bet ของเรานะวันนี้ เอ้ย 16 บาทเลยอะ โอ้โห 120 บาททุกคนเกมนี้นะคะ Jungle Delight สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะสำหรับเว็บ Superslot ก็ โอ้โห Mega Win 810 บาท ตอนนี้เว็บเขากำลังแจกเลยนะทุกคนต้องรีบเข้าไปเล่นกันแล้วนะ ดอกสุดท้าย เอาเรื่องเลยนะ นี่ก็คือยอดรวมทั้งหมดที่เราได้มา 1,183 บาทนะคะทุกคน สมายขอไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยละกันนะคะเพื่อนเผื่อว่าเราจะได้กำไรเพิ่มนะคะ ยังไง 16 บาทมา ปรับ bet เลยละกันนะคะทุกคน 16 บาท จัดไปจ้ะ อ่ะ ยังไงดี เราก็ไม่ขอไปต่อละกันขอเอากำไรแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่ไม่มีเงินที่จะเล่นนะคะ ก็บอกเลยว่าสามารถเข้าไปขอรับเครดิตฟรีจากเว็บ Superslot ได้นะคะ ใครที่ไม่มีทุนนะ ก็สามารถเข้าไปรับกันได้นะคะ ไม่มีทุนก็ไม่เป็นไรนะ เว็บนี้เขาแจกเครดิตฟรีให้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยก็ขอฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยละกันนะคะ bye bye อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ